สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง วันนี้ช่องสรรหามีเรื่องเล่าดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เอาเรื่องเล่าจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ซึ่งเป็นเรื่องของตัวละครตัวสำคัญในเรื่องรามเกียรติ์ค่ะ แล้วก็เป็นที่มาของคำว่าเจ้าชู้ยักษ์กับคุณผู้ฟัง ถ้าเราจะถามว่ายักษ์ตนไหนโด่งดังแล้วก็มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักมากที่สุด เชื่อว่าคงไม่มีใครเกินทศกัณฐ์ค่ะคุณผู้ฟัง ทศกัณฐ์เป็นพญายักษ์ตัวเอกฝ่ายอธรรมในเรื่องรามเกียรติ์ แม้แต่ชาวต่างประเทศเองก็อาจจะเคยเห็นรูปปั้นของทศกัณฐ์ยืนเป็นนายทวารบาลหน้าพระอุโบสถวัดพระแก้ว คู่กับสหัสเดชะ ยักษ์ผู้มีถึง1,000 หน้า 2,000 มือ เรื่องราวของทศกัณฐ์คงเป็นที่ทราบกันดีว่าเดิมเป็นยักษ์ชื่อนนทกนะคะ มีหน้าที่ล้างเท้าให้กับเหล่าเทวดาทั้งหลาย แล้วก็ถูกกลั่นแกล้งด้วยการลูบหัวจนหัวล้าน ครั้นต่อมาเมื่อได้พรนิ้วเพชรจากพระอิศวร จึงแก้แค้นด้วยการไปไล่ชี้เทวดาจนตายนับไม่ถ้วน ร้อนถึงพระนารายณ์ต้องมาช่วยปราบ หลอกล่อจนนนทกเสียที ก่อนตายจึงตัดพ้อต่อว่าพระนารายณ์ในเชิงว่า พระองค์มีหลายมือ ตนเลยสู้ไม่ได้ ท่านก็เลยท้าให้นนทกไปเกิดใหม่มี10 หน้า20 มือ ให้มีอิทธิฤทธิ์สารพัด ส่วนท่านคือพระนารายณ์เองจะไปเกิดเป็นมนุษย์ธรรมดา แล้วก็จะตามไปฆ่านนทกให้ได้ ต่อมานนทกก็ไปเกิดเป็นโอรสองค์โตของท้าวลัสเตียนและนางรัชดาแห่งกรุงลงกา มีชื่อว่าทศกัณฐ์ มีน้องๆอีก6 คนก็คือ กุมภกัน พิเภก ขอน ทูต ตรีเสียน แล้วก็นางสัมมนักขา ทศกัณฐ์ยังมีชื่ออื่นๆอีกนะคะ เช่น ท้าวราพนาสูร ท้าวราบ หรือท้าวราวณะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็แปลว่ายักษ์นะคะคุณผู้ฟัง ทศกัณฐ์เป็นยักษ์รูปงาม มี10 หน้า20 กร กายปกติจะมีสีเขียว แต่เวลาอารมณ์ดีหรือเกี้ยวสาวก็จะเนรมิตให้มีกายสีทอง มีนิสัยเจ้าชู้ ด้วยเหตุนี้เองจึงนำมาซึ่งความวิบัติ เมื่อนางสัมมนักขาน้องสาวคนสุดท้องมาเล่าถึงความงามของนางสีดาให้กับทศกัณฐ์ฟัง ทศกัณฐ์เกิดความหลงไหล อยากได้นางสีดามาครอบครอง ทั้งๆที่ตัวเองก็มีเมียอยู่แล้วตั้งหลายคน จึงกลายมาเป็นศึกชิงนางอันยืดเยื้อ จนวงศาคณาญาติต้องตายแทบทั้งหมด และตนเองก็ต้องตายด้วยศรพระรามในที่สุด ด้วยความเจ้าชู้ของทศกัณฐ์นี่เองนะคะคุณผู้ฟัง จึงเป็นที่มาของสำนวนว่าเจ้าชู้ยักษ์ ซึ่งเขาหมายถึงผู้ชายที่เกี้ยวพาราณสีผู้หญิง โดยวิธีพรวดพราดเข้าถึงตัว พยายามไขว่คว้าจับต้อง หรือหักหานผู้หญิงเอาด้วยกำลัง อันเป็นกริยาท่าทางตำนองเดียวกับทศกัณฐ์รุกเข้าหานางสีดา แต่ไม่สามารถเข้าถึงตัวได้ เพราะนางตั้งสัตย์อธิษฐานไว้ ทำให้จับตัวไม่ได้ รุ่มร้อนไปหมด แม้จะลงทุนจีบสาวสารพัดรูปแบบ นางสีดาก็ไม่เคยใจอ่อนรับรักทศกัณฐ์เลย อย่างไรก็ดีนะคะ คุณผู้ฟัง แม้ความเจ้าชู้ยักษ์จะไม่ได้ผลกับนางสีดา แต่ทศกัณฐ์ของเราก็เป็นยักษ์เจ้าชู้ที่มีเมียมากมายสมกับความเป็นยักษ์จริงๆ นั่นก็คือมีเมียทั้งหมด 1,014 นาง มีลูกทั้งหมด 1,017 คน ซึ่งเมียเหล่านั้นนะคะ มีทั้งที่เป็นยักษ์ เป็นนาค เป็นกบ เป็นปลา เป็นช้าง เรามาดูกันนะคะว่าทศกัณฐ์มีเมียเป็นใครบ้าง คนแรกคือนางการอัคคีค่ะ นางการอัคคีเป็นธิดาพระยากาลนาค ซึ่งรบแพ้ท้าวลัสเตียนที่เป็นพ่อของทศกัณฐ์นะคะ จึงยกนางให้เป็นบรรณาการ แต่ท้าวลัสเตียนเห็นว่าตนชราภาพแล้ว อีกทั้งมเหสีแล้วก็สนมเดิมก็มีอยู่มาก จึงยกนางนาคการอัคคีให้ทศกัณฐ์ผู้เป็นลูกชายคนโต โดยให้นางมีตำแหน่งเป็นอัครมเหสี สูงศักดิ์กว่านางสนมทั้งปวงของทศกัณฐ์ ซึ่งมีอยู่แล้วถึง 84,000 คน ต่อมามีโอรสด้วยกันคนหนึ่งชื่อว่าบรรลัยกัน และเมื่ออายุ 5 ปีก็ได้ไปอยู่กับตาที่เมืองบาดาล ได้อาบน้ำว่านศักดิ์สิทธิ์ ทำให้ตัวมีความลื่นจนไม่มีใครสามารถจับได้ และอาวุธก็ทำอันตรายไม่ได้ เพราะจะลื่นฉลับไปหมด แต่สุดท้ายก็ถูกอนุมานใช้ทรายซัด แล้วก็ถูกจับแล้วก็ถูกสังหารจนตายค่ะ ส่วนคนที่สองก็คือนางมนโทนะคะ ซึ่งตรงนี้เราจะคุ้นหูกันมาก เดิมนางมนโทเนี่ยเป็นกบนะคะ ที่พระฤาษีชุบชีวิตขึ้นมา และถวายไปให้พระอิศวร นางมนโทเป็นผู้รับใช้พระแม่อุมา ครั้นทศกัณฐ์ทำความดีโดยยกเขาไกรลาสที่เอียงทรุดให้ตั้งตรงได้ จึงได้รับพระราชทานนางมนโทเป็นรางวัล ทศกัณฐ์จึงสถาปนานางเป็นอัครมเหสีเอกแทนนางการอัคคีค่ะ เพราะทศกัณฐ์ถือว่าได้รับพระราชทานนางจากพระอิศวร ผู้เป็นหนึ่งในมหาเทพผู้เป็นใหญ่ อีกทั้งนางยังเป็นนางกำนัลของพระแม่อุมา พระชายาพระอิศวร ศักดิ์ฐานะจึงสูงกว่า นางมณโฑมีลูกกับทศกัณฐ์ด้วยกัน3คนนะคะ คือรณพักษ์ต่อมาเปลี่ยนเป็นอินทรชิต พอรบชนะพระอินทร์ คนที่2ก็คือนางสีดา พอเกิดมาเขาร้องว่าผลาญลาบ3ครั้ง พิเภกทำนายว่านางเป็นกาลกินีจะมาล้างผลาญเผ่าพันธุ์ยักษ์ ทศกัณฐ์จึงจับใส่ผอบลอยน้ำไป จนฤาษีเก็บได้แล้วก็เอามาเลี้ยง ต่อมาจึงได้มาเป็นเมียพระรามค่ะ นางสีดาเนี่ยกลายมาเป็นชนวนสงครามอันยาวนานเลยนะคะ และโอรสองค์สุดท้ายที่เกิดตอนทศกัณฐ์สิ้นชีพไปแล้วก็คือไพนาสุริยวงศ์ค่ะ ซึ่งพิเภกเข้าใจผิดคิดว่าเป็นลูกตน ครั้นเมื่อไพนาสุริยวงศ์ได้รู้ความจริงว่าตนเองเป็นลูกทศกัณฐ์จึงไปขอความช่วยเหลือจากท้าวจักรวรรดิเพื่อนของทศกัณฐ์ จากนั้นก็จับพิเภกขังคุก แล้วก็ครองเมืองลงกาแทน เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นทศพิน แต่สุดท้ายถูกพระพรตพระอนุชาพระรามสำเร็จโทษตายไปนะคะ คนที่3เป็นนางปลาไม่ปรากฏชื่อ แต่มีธิดาด้วยกัน1คนก็คือนางสุพรรณมัจฉา ซึ่งได้กลายมาเป็นเมียอนุมานในตอนจองถนนนะคะ และต่อมาทศกัณฐ์ก็ได้หลานตา ตัวเป็นลิงหางเป็นปลาชื่อว่ามัจฉานุ คนที่4เป็นช้างพัง ไม่ปรากฏชื่อเช่นกันนะคะ มีโอรสแฝดชื่อทศคีรีวันและก็ทศคีรีธร ซึ่งท้าวอัศกันมาลาเจ้าเมืองดูรัม สหายทศกัณฐ์ที่ไม่มีบุตรได้ขอแฝดทั้งสองนี้ไปเลี้ยง ครั้นโตเป็นหนุ่มก็ได้มาเยี่ยมพ่อแล้วก็ออกไปช่วยรบ จึงถูกพระลักษณ์สังหารตายทั้งคู่เลยค่ะ สำหรับนางปลาและก็นางช้างพังนี้นะคะ มีกรอนกล่าวถึงตอนทศกัณฐ์แปลงกายไปร่วมอภิรมย์ว่า
แล้วแปลงเป็นมัจฉาไปร่วมพิสมัยกับนางปลา จนเกิดบุตรีวิลาวัณย์ชื่อนางสุพรรณมัจฉา แล้วแปลงเป็นพระยาคชา เที่ยวไปในป่าหิมพานต์ เข้าร่วมภิรมย์สมภาสสังวาสด้วยนางคชสาร เป็นสุขสนุกสำราญ เกิดสองกุมารฤที ชื่อว่ากิริธรกิริวัล กายนั้นเป็นเพศยักษี ดวงพักตร์นั้นเหมือนชนนี อัศกันอสุรีไปเลี้ยงไว้
ส่วนเมียลำดับที่5ที่มีกล่าวไว้แต่ไม่ได้บอกชื่อเพราะคงบอกไม่ไหว ได้แต่บอกจำนวนก็คือนางสนมพันตน กล่าวคือมีจำนวนถึงพันตน และน่าจะเป็นนางยักษ์ทั้งหมดค่ะคุณผู้ฟัง เพราะใช้คำว่าตน นางยักษ์เหล่านี้นะคะ แต่ละตนก็มีบุตรของตัวเองรวมเท่ากับ 1,000 ตนเท่ากับแม่ ซึ่งโอรสเหล่านี้เรียกรวมว่าสหัสกุมารค่ะ สหัสแปลว่า 1,000 นะคะ โอรสชุดนี้ทศกัณฐ์ใช้ไปเฝ้าสวนขวัญที่ประทับนางสีดา ต่อมาเมื่อหนุมานบุกมา จึงถูกฆ่าตายหมดทั้งพันตน ส่วนเมียลำดับที่ 6 เป็นนางสนมพิเศษ แต่พิเศษอย่างไรก็ไม่มีใครบอกไว้อะนะคะ แล้วก็ไม่ได้บอกชื่อเช่นกัน นางสนม10ตนมีโอรสรวม10ตน เรียกว่า10รส ไม่ปรากฏว่าตายหรืออยู่นะคะ ในระหว่างการทำศึกสงครามนะคะ นอกเหนือจากบรรดาเมียๆที่สามารถระบุชื่อได้แล้วก็ได้เล่าไปแล้วข้างต้นนะคะ ว่ากันว่าทศกัณฐ์ได้สำแดงพลังรัก พลังยักษ์ที่เหนือชั้นด้วยการเหาะไปบนสวรรค์ แปลงกายเป็นพระอินทร์ไปลุยนางฟ้าทั้ง6ชั้นฟ้า ดังคำกลอนที่ว่า
เมื่อนั้นทศเสียรสุริวงศ์ใจหาญ เสวยสุขสวรรยาโอฬาร ด้วยฝูงบริวารนารี มิได้อิ่มใจในรสรัก พญายักษ์จะใครเกษมศรี ด้วยเทพธิดากัลยาณี อสุรีเหาะไปเมืองฟ้า พอถึงพิภพมัคควาน ในสถานดาวดึงสา จึงอ่านพระเวทอันศักดา แปลงเพศกายากุมภัณฑ์ อาองค์ทรงโฉมประโลมใจ ดังองค์อัศนัยรังสรรค์ ยุรยาตนาฏกรจรจรัน เข้าวิมานสุวรรณรุจี ครั้งถึงนั่งแนบนางฟ้า ไขว่คว้าด้วยใจเกษมศรี สัปโยกหยอกเย้าในที ร่วมรสฤดีพิรมใจ แล้วเที่ยวไปชมสมภาสทุกวิมานมาดน้อยใหญ่ เชยแก้มแนบเนื้ออรไทย ลูบไล้ชมทิพย์สุมามาน เที่ยวไปถึงหก ชั้นฟ้า อสุราเป็นสุข เกษมสาร เพลินใจในรสฤดีดาน ช้านานถึง7ราตรี
โอ้แม่เจ้า ตอนหลังนางฟ้าทั้งหลายแม้จะรู้ตัวถึงจะโกรธแล้วก็อายแต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะคะคุณผู้ฟัง เพราะเสียตัวเสียรู้ไปแล้ว อีกทั้ง พญายักษ์คือทศกัณฐ์ก็มีฤทธิ์เดชเกินกว่าจะไปโต้ตอบได้ จึงก็ต้องแล้วกันไปค่ะ อันที่จริงนะคะ คุณผู้ฟังหากจะนับจำนวนเมียของทศกัณฐ์ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นนางยักษ์ นางนาค นางกบ นางปลา นางช้าง ที่ปรากฏนามแล้วก็ไม่ปรากฏนาม โดยไม่นับรวมกันกับสนมเดิมจำนวน 84,000 ตนแล้ว ที่มีการกล่าวถึงตอนแต่งตั้งนางกาลาอัคคีเป็นมเหสีเอก จะได้เท่ากับนางกาลาอัคคี นางมณโฑ นางปลา นางช้าง นางสนมพันตน แล้วก็สนมพิเศษ 10 ตน รวมเป็น 1,014 คนนะคะ ส่วนลูกก็มีลูกชายเท่ากับ 1,015 คน โดยนางมณโฑมีลูกชาย2คน แล้วก็ นางช้างมีลูกชายแฝด2คนค่ะคุณผู้ฟัง ลูกสาวมี2คนก็คือนางสีดาแล้วก็นางสุพรรณมัจฉา รวมมีลูกทั้งหมด 1,017 คนค่ะ น่าเสียดายที่ลูกชายของทศกัณฐ์เกือบทั้งหมดตายเรียบในศึกสงครามนะคะ ยกเว้น10รถ ที่ไม่มีการกล่าวถึงว่าตายหรือไม่ ส่วนลูกสาว2คนยังเหลือรอดอยู่เพราะนางสีดาแต่งไปอยู่กับพระรามตั้งแต่ต้น ส่วนนางสุพรรณมัจฉาก็ไปเป็นเมียอนุมาน เป็นที่น่าสังเกตนะคะว่าเมียทั้งหมดของทศกัณฐ์ไม่มีนางมนุษย์เลยสักคนเดียว ซึ่งอาจจะเป็นเหตุทำให้ทศกัณฐ์อยากได้นางสีดามากยิ่งขึ้น เพราะนอกจากจะหลงไหลในความงามแล้ว ตนยังไม่เคยได้เมียมนุษย์มาก่อน อีกทั้งไม่รู้ว่านางสีดาคือลูกของตนเพราะทิ้งไปตั้งแต่เกิดค่ะคุณผู้ฟัง จากเรื่องนี้คุณผู้ฟังจะเห็นรสนิยมรวมถึงจำนวนมเหสีนางสนมแล้วก็ความอาจหาญที่ขึ้นไปฟันนางฟ้าถึง6ชั้นฟ้าแล้วนะคะ ก็ทำให้ทึ่งถึงความกลุ้มกริ่มและพลังยักษ์ที่เหลือเฟือของทศกัณฐ์จริงๆ มีหน้าเขาถึงได้เป็นที่มาของสำนวนว่าเจ้าชู้ยักษ์ เพราะไม่ว่าจะเป็นจำนวนหรือเผ่าพันธุ์ของบรรดาเมียๆล้วนไม่ธรรมดาทั้งสิ้นค่ะ เรื่องเล่านี้นะคะ ได้จากคุณทัศนัยเทพกัมปนาทนะคะ ได้เขียนไว้ใน เรื่องที่มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ของกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ก็หยิบมาเล่ากันเพื่อให้ผู้ฟังได้ฟังกันเพลินๆนะคะ เกี่ยวกับความเป็นมาตำนานที่เขาบอกว่าคำว่าเจ้าชู้ยักษ์มาจากไหน ก็มาจากทศกัณฐ์นี่แหละค่ะคุณผู้ฟัง ขอบคุณสำหรับผู้ที่ติดตามฟังทุกคลิปทุกตอนนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกๆท่านที่เป็นกำลังใจให้ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้แล้วก็สวัสดีค่ะ